ไม่ทิ้งขยะพลาสติกลงสู่แหล่งน้ำเพื่อระบบนิเวศที่ดี คุณเปลี่ยน โลกเปลี่ยน ใช้พลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติ คุณเปลี่ยน โลกเปลี่ยน
ช่วยกันเก็บขยะตกค้างในป่าชายเลน เพื่อลดปริมาณขยะลงสู่ทะเล คุณเปลี่ยน โลกเปลี่ยน ไม่ปล่อยน้ำเสียลงสู่ทะเล เพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน Save World Save Life
ปลูกต้นไม้ในพื้นที่ของตัวเอง เพิ่มความสมบูรณ์ของธรรมชาติ คุณเปลี่ยน โลกเปลี่ยน คัดแยกขยะก่อนทิ้งให้ถูกวิธี เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา Save World Save Life
รักษาป่าโกงกาง ช่วยปกป้องทุกชีวิตจากภัยธรรมชาติ Save World Save Life ปลูกป่าชายเลน ช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่สิ่งแวดล้อม Save World Save Life.